The Spook Mistake ตอนความผิดพลาดของหมอผี บทที่หนึ่ง เงินหลวง ผมถือไม้เท้าเดินเข้าไปในครัวแล้วหยิบถุงเปล่าขึ้นมา อีกไม่ถึงชั่วโมงฟ้าก็จะมืด แต่ผมยังมีเวลาพอที่จะเดินทางเข้าหมู่บ้าน เพื่อหาเสบียงของสัปดาห์นี้มาตุนไว้ เราเหลือแค่ไข่ไก่สองสามฟอง กับชีสประจำมณฑลอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง หมอผีลงใต้ไปจัดการกับบล็อกการ์ดเมื่อสองวันก่อน ผมหงุดหงิดใจ นี่เป็นครั้งที่สองของเดือนแล้ว ที่อาจารย์ออกไปทำงานโดยไม่มีผม ทุกครั้งเขาจะพูดซ้ำๆเหมือนเดิมว่า ไม่มีอะไรแปลกใหม่ไปกว่าที่ผมเรียนมาแล้วหรอก ให้ผมอยู่ท่องภาษาละตินกับฝึกซ้อมที่บ้านจะมีประโยชน์กว่า ผมไม่แย้ง แต่ก็ไม่พอใจอยู่ดี คุณรู้ไหม ผมคิดว่าเขามีอีกเหตุผลหนึ่งที่ปล่อยผมไว้กับบ้าน คือเขาพยายามปกป้องผม ตอนปลายฤดูร้อน พวกแม่มดเพนโดได้ปลุกซาตานขึ้นมาบนโลก จอมปีศาจตนนี้ก่อร่างขึ้นมาจากอำนาจมืด เขาอยู่ใต้อำนาจแม่มด และถูกสั่งให้มาฆ่าผมอยู่สองวัน ผมหลบภัยอยู่ในห้องพิเศษที่แม่เตรียมไว้ให้ ซึ่งช่วยชีวิตผมเอาไว้ได้ ทว่าตอนนี้ซาตานเป็นอิสระ และทำสิ่งชั่วร้ายทุกอย่างได้ตามใจปรารถนา แต่ก็รับประกันไม่ได้ว่าเขาจะไม่ออกตามล่าผมอีก มันเป็นเรื่องที่ผมไม่อยากคิด แต่ที่แน่ใจได้ก็คือ การมีซาตานอยู่บนโลก จะทำให้มณฑลนี้กลายเป็นสถานที่ซึ่งอันตรายมากขึ้นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกับคนที่ต่อสู้กับอำนาจมืด การที่ซาตานหยุดตามล่าผมชั่วคราว ไม่ได้หมายความว่าผมจะซ่อนตัวจากภัยนี้ได้ตลอดไป ตอนนี้ผมเป็นแค่หมอผีฝึกหัด แต่วันหนึ่งผมจะเป็นหมอผีเต็มตัว และต้องเสี่ยงเหมือนที่จอห์นเกเกอรี่อาจารย์ผมทำ ผมหวังเพียงว่าเขาจะเห็นด้วยเหมือนกัน ผมเดินเข้าไปในห้องถัดไป ซึ่งมีอลิสกำลังขมักเขม้นทำงาน คัดลอกหนังสือจากห้องสมุดของหมอผีอยู่ เธอมาจากตระกูลเพนเดล และเคยฝึกมนต์มืดจากโบนี่เลซี่ แม่มดชั่วร้ายป้าของเธออยู่สองปี ซึ่งตอนนี้ถูกขังไว้อย่างปลอดภัยในหลุมที่สวนของหมอผี อลิสเคยสร้างปัญหาให้ผมมาก แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเพื่อนผม ตอนนี้เธอพักอยู่กับอาจารย์และผม โดยคัดลอกหนังสือเพื่อแลกกับที่อยู่ เพราะกลัวว่าเธอจะเผลออ่านสิ่งที่ไม่ควรอ่าน หมอผีจึงไม่เคยยอมให้เธอเข้าไปในห้องสมุดเลย แค่เพียงให้หนังสือเธอไว้ทำงานครั้งละเล่มเท่านั้น กระนั้นเขาก็ชื่นชมการคัดลอกหนังสือของเธอมาก หนังสือเป็นสิ่งมีค่าสำหรับเขา เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลจากหมอผีรุ่นแล้วรุ่นเล่า ฉะนั้นการนำแต่ละเล่มมาคัดลอกอย่างระมัดระวัง ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจขึ้นเล็กน้อยว่า ความรู้เหล่านี้จะไม่สูญหายไปไหน อลิสกำลังนั่งอยู่บนโต๊ะถือปากกาอยู่ในมือ โดยมีหนังสือสองเล่มกางอยู่ตรงหน้าเธอกำลังคัดลอกหนังสือจากเล่มหนึ่งลงสู่อีกเล่มอย่างระมัดระวังไม่ให้ผิดเพี้ยนเธอเงยหน้ามองผมแล้วยิ้ม ผมไม่เคยเห็นเธอสวยเท่านี้มาก่อนเลย แสงเทียนฉายจับผมดำหนากับโหนกแก้มสูงของเธอ แต่พอเธอเห็นผมสวมเสื้อคลุมเธอก็หุบยิ้มลงทันทีและวางปากกาลง ฉันจะเข้าหมู่บ้านไปเอาเสบียงมาตุนไว้ผมบอกเธอ เธอไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเลยทอม เธอขานความกังวลฉายชัดจับสีหน้าและน้ำเสียงเธอ ฉันจะไปเองเธอท่องหนังสืออยู่ที่นี่แหละ เธอหวังดีแต่คำพูดเธอทำให้ผมโกรธผมต้องกัดริมฝีปากเพื่อไม่ให้ตัวเองพูดอะไรรุนแรงออกไปอลิสก็เป็นเหมือนหมอผีชอบปกป้องผมมากเกินไป ไม่ละอลิส ผมบอกเธออย่างหนักแน่น ฉันหมกตัวอยู่ในบ้านนี้มาหลายอาทิตย์แล้วฉันต้องออกเดินไปปัดหยากไย่ออกจากหัวเสียบ้าง ฉันจะกลับมาก่อนมืดแล้วกันนะ งั้นอย่างน้อยก็ควรให้ฉันไปด้วยทอมฉันจะได้หยุดพักบ้างดีไหม ฉันก็เบื่อหนังสือฝุ่นเขลอะพวกนี้เต็มที หลายวันมานี้ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเขียน ผมนิ้วหน้าอลิสโกหก และนั่นทำให้ผมหงุดหงิด เธอไม่ได้อยากเดินเข้าไปในหมู่บ้านจริงๆหรอกใช่ไหม เย็นนี้อากาศหนาวชื้นออกจะตายเธอก็เหมือนกับหมอผีเธอคิดว่าถ้าฉันออกไปคนเดียวจะไม่ปลอดภัย ฉันไม่มีน้ำยาจัดการ ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่มีน้ำยานะทอมแต่เพราะตอนนี้ซาตานอยู่บนโลกแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าซาตานจะมาหาฉันฉันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีจะมีเธออยู่ด้วยหรือไม่มันก็ไม่แตกต่างกันหรอกแม้แต่หมอผีเองก็อาจจะช่วยอะไรไม่ได้ แต่มันไม่ได้มีแค่ซาตานนี่ทอม ตอนนี้มณฑลเรากลายเป็นที่ที่อันตรายมากไม่ใช่แค่อำนาจมืดที่มีพลังเพิ่มขึ้นหรอกแต่มันมีทั้งขโมยแล้วก็พวกหนีทัพเต็มไปหมดคนอดอยากก็เยอะคนพวกนั้นพร้อมจะเชือดคอเธอเพื่อแลกกับของในถุงแค่ครึ่งเดียวด้วยซ้ำ ทั้งมณฑลกำลังเกิดสงคราม แต่หากจะให้เราลงใต้มันก็แย่พอกัน เพราะจากรายงานมีศึกสงครามกันวุ่นวายพอสมควร ฉะนั้นตอนนี้ นอกจากชาวนาจะต้องจ่ายส่วยให้ศาสนจักรแล้ว พวกเขาจะต้องส่งครึ่งหนึ่งของพืชผลที่เหลือไปเลี้ยงทหารด้วย นั่นทำให้เกิดความอดอยากส่งผลให้ข้าวยากหมากแพง คนยากคนจนตอนนี้จึงแทบจะอดตายอยู่ลำล่อแต่แม้สิ่งที่อลิสพูดจะมีส่วนจริงอยู่มาก ผมก็จะไม่ปล่อยให้เธอเปลี่ยนใจผม ไม่อลิสฉันจะไปเองไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฉันจะรีบกลับ ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อผมก็หันหลังเดินออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานผมก็ทิ้งสวนไว้เบื้องหลังและเดินอยู่บนถนนแคบๆที่ทอดลงไปยังหมู่บ้าน ราตรีกำลังคลืบคลานเข้ามาเต็มที และอากาศช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็เปลี่ยนเป็นหนาวชื้น แต่การออกมาข้างนอกก็ยังดีกว่าอุดอู้อยู่แต่ในบ้านกับสวน ไม่นานยอดหลังคาบ้านหินสีเทาที่คุ้นตาของชิปเพนเดนก็ปรากฏสู่สายตา ผมจึงเดินลงเนินลาดชันไปยังถนนใหญ่โรยกรวด ตัวหมู่บ้านเงียบกว่าที่เคยเป็นในช่วงหน้าร้อนมาก ก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายลง ในตอนนั้นที่นี่เต็มไปด้วยเสียงเจ้เจ้าของผู้หญิงที่ถือตะกร้าใส่ของแต่ตอนนี้กลับมีคนอยู่บางตา เมื่อผมเดินเข้าไปในร้านพ่อค้าเนื้อก็พบว่าตัวเองเป็นลูกค้าเพียงคนเดียว เหมือนเดิมตามที่คุณเกเกอรี่เคยสั่งครับผมบอกพ่อค้าเนื้อเขาเป็นชายร่างใหญ่ หน้าแดงก่ำ มีหนวดสีน้ำตาล เมื่อก่อนที่ร้านนี้เขาเป็นคนที่มีชีวิตชีวามาก คอยเล่าเรื่องตลกและทำให้ลูกค้ามีความสุข แต่ตอนนี้หน้าเขาเคร่งเครียด ความร่าเริงดูเหมือนจะหายไปจากตัวเขาแล้ว ขอโทษด้วยเจ้าหนู วันนี้ฉันมีให้เธอได้ไม่มากนักหรอกฉันหาได้แค่ไก่สองตัวกับเบคอนสองสามแผ่นเท่านั้น จะให้เก็บของไว้เธอที่ร้านนี้ก็ดูจะยากเอาเป็นพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงค่อยมาใหม่ก็แล้วกันนะ ผมพยักหน้า หยิบของใส่ถุงและขอให้เขาลงบัญชีเราเอาไว้ ก่อนจะขอบคุณเขาแล้วเดินมาที่ร้านพ่อค้าผักผลไม้ ที่ร้านนี้ดีกว่านิดหน่อย ผมได้มะเขือเทศกับแครอทแต่ยังไม่พอจะให้เราอยู่ได้ถึงหนึ่งสัปดาห์ ส่วนผลไม้นั้นพ่อค้าหาให้ได้แค่แอปเปิลสามลูก คำแนะนำของเขาเหมือนเดิม คือให้มาอีกครั้งพรุ่งนี้เพื่อเขาจะโชคดีมีให้เพิ่ม ที่ร้านขนมปัง ผมซื้อขนมปังสองสามก้อนแล้วสะพายถุงเดินออกจากร้าน ตอนนั้นเองที่ผมเห็นใครบางคนจ้องผมจากอีกฟากถนน เขาเป็นเด็กผู้ชายผอมแกลนอายุไม่น่าจะเกินสี่ขวบดวงตาเบิกกว้างหิวโหย ผมรู้สึกสงสารจึงเดินไปหาพลางล้วงถุงหยิบแอปเปิลออกมาหนึ่งลูกเขาคว้ามันไปจากมือผมแทบจะทันที แล้วหันหลังวิ่งกลับเข้าไปในบ้านโดยไม่มีคำขอบคุณ ผมยักไหล่ ยิ้มให้ตัวเอง เขาต้องการมันมากกว่าผม ผมเดินกลับขึ้นเนินพลางนึกถึงความอุ่นสบายของบ้านหมอผี แต่พอผมเดินไปถึงนอกหมู่บ้าน ตรงจุดที่ถนนโรยกรวดเปลี่ยนเป็นพื้นโคลน ผมก็เริ่มรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆมีบางอย่างไม่ชอบมาพากล มันไม่ใช่ความรู้สึกเย็นเยือกที่เตือนผมว่ามีสิ่งจากโลกมืดกำลังใกล้เข้ามาหลอก มันเป็นความรู้สึกไม่สบายใจ สัญชาตญาณกำลังเตือนผมว่าจะเกิดภัย ผมเหลือบมองข้างหลังเป็นระยะระยะ รู้สึกได้ว่ามีคนตามมา หรือจะเป็นซาตาน อลิสกับหมอผีพูดถูกใช่ไหม ผมเร่งฝีเท้าจนเกือบจะเป็นวิ่ง เมฆดำทะมึนทอดตัวเหนือหัวผม เหลืออีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว เลิกคิดมากเสียที ผมบอกตัวเอง เราแค่คิดฟุ้งซ่านไปเท่านั้นเองแหละ ขึ้นเนินไปอีกไม่นาน ผมก็จะถึงริมสวนตะวันตก และภายในห้านาที ผมก็จะเข้าไปอยู่อย่างปลอดภัยในบ้านอาจารย์ แต่ทันใดนั้นเองผมก็หยุดชะงัก ตรงสุดถนนมีใครคนหนึ่งกำลังยืนรออยู่ใต้ร่มไม้ ผมเดินไปอีกสองสามก้าวอย่างไม่มั่นใจ และเห็นได้ชัดว่ามีคนมากกว่าหนึ่งคน ชายร่างสูงกำยำสี่คน กับเด็กหนุ่มอีกหนึ่งคนกำลังจ้องมาทางผม พวกเขาต้องการอะไร ผมรู้สึกถึงภัยร้ายขึ้นมาทันที ทำไมถึงมีคนแปลกหน้ามาด้อมด้อมมองมองใกล้กับบ้านหมอผีอย่างนี้ พวกเขาเป็นขโมยหรือ เมื่อผมเข้าไปใกล้ก็ยิ่งมั่นใจ พวกเขายืนรออยู่ใต้ร่มไม้แทนที่จะออกมาหาผม ผมคิดว่าจะหันไปพยักหน้าทักดีไหม แต่ก็คิดว่าควรเดินต่อไปแบบไม่รู้ไม่เห็นดีกว่า พอเดินผ่านพวกเขามาได้ ผมก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่ก็ได้ยินเสียงบางอย่างบนทางข้างหลังผม มันเป็นเสียงเหมือนเหรียญหล่นลงพื้นหินดังกลิ้ง ผมสงสัยว่าคงทำกระเป๋าขาดจนเงินทอนหล่น แต่ยังไม่ทันที่ผมจะหันหลังกลับไปดู ก็มีชายคนหนึ่งก้าวออกมาจากร่มไม้ คุกเข่าบนพื้นแล้วหยิบบางอย่างขึ้นมา เขาเงยหน้ามองผมและยิ้มอย่างเป็นมิตร นี่ของเจ้าหรือเปล่าเจ้าหนุ่ม เขากล่าว พลางยื่นเหรียญมาให้ผม ความจริงผมก็ไม่มั่นใจนัก แต่มันก็ดูเหมือนว่าผมได้ทำบางอย่างตกจริงๆ ผมจึงวางถุงกับไม้เท้าลง แล้วใช้มือซ้ายล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกง ตั้งใจจะหยิบเงินทอนมานับ แต่ทันใดนั้นเอง ผมก็รู้สึกว่ามีเหรียญยัดเข้ามาในมือขวาผมอย่างแน่นหนา ผมก็มองอย่างแปลกใจ และพบว่ามีเหรียญเงินชิลลิ่งอยู่ในมือผม ผมรู้ว่านั่นไม่ใช่เงินทอนที่ผมมีจึงส่ายหน้า ไม่ใช่ของผมครับ ผมตอบพร้อมรอยยิ้ม ดี ตอนนี้มันเป็นของเจ้าแล้ว เจ้าหนู เจ้าเพิ่งรับเงินจากข้าไป จริงไหมพวกเรา พรรคพวกของเขาก้าวออกมาจากต้นไม้ ใจผมหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม พวกเขาทุกคนสวมเครื่องแบบทหาร และสะพายถุงพาดไหล่ พวกเขามีอาวุธด้วย แม้แต่เด็กวัยรุ่นคนนั้น ชายทั้งสามถือไม้กระบองท่อนหนา ส่วนอีกคนหนึ่งที่ติดยศสิบโทกำลังกวัดแกว่งมีดไปมา ผมใจหาย มองกลับไปยังชายที่ยื่นเงินมาให้ผม ตอนนี้เขายืนขึ้นแล้ว ผมจึงเห็นเขาได้ชัดเจนขึ้น ใบหน้าเขาหยาบกร้าน ดวงตาเล็กเรียวเหี้ยมเกรียม มีรอยแผลบนหน้าผากและแก้มขวา เห็นชัดว่าเป็นคนเอาเรื่อง เขามีแถบยศสิบเอกตรงต้นแขนซ้ายเหมือนกัน และคาดดาบสั้นตรงเข็มขัด ผมกำลังเผชิญหน้ากับกลุ่มเกณฑ์ทหาร สงครามกำลังเริ่มปะทุ คนพวกนี้จึงต้องตระเวนไปทั่วมณฑลเพื่อบังคับพวกผู้ชายและเด็กหนุ่มเข้ากองทัพ แม้จะไม่เต็มใจก็ตาม เพื่อทดแทนพวกที่ตายในสงคราม เจ้าเพิ่งรับเงินหลวงไป ชายคนนั้นกล่าวพร้อมกับหัวเราะหยันอย่างดูถูก แต่ผมไม่ได้รับมานะ ผมแย้ง คุณบอกว่ามันเป็นของผม และผมก็กำลังตรวจดูเงินทอนตัวเอง อย่ามาแก้ตัวเจ้าหนู เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นหมดแล้ว ใช่ไหมพวกเรา แน่นอนที่สุด เจ้าคนติดยศสิบโทเห็นด้วย ขณะที่พวกเขาเข้ามาล้อมวงรอบๆ เพื่อกันไม่ให้ผมหนี ทำไมเขาแต่งตัวเหมือนบาทหลวงเลย เด็กหนุ่มกล่าว อายุเขาไม่น่าจะแก่กว่าผมเกินหนึ่งปี เจ้าคนติดยศสิบเอกหัวเราะดังลั่น และหยิบไม้เท้าผมขึ้นมา เขาไม่ใช่บาทหลวงเว้ย เจ้าหนูทอดดี้ เจ้าไม่เคยรู้จักหมอผีฝึกหัดมาก่อนหรือไง พวกมันเอาเงินที่เจ้าหามาได้อย่างยากลำบาก แลกกับงานไล่แม่มดกะโหลกกะลา นั่นละงานของมัน แถมยังมีคนโง่ยอมจ่ายเงินให้พวกนี้เยอะเสียด้วย เขาโยนไม้เท้าผมให้ทอดดี้ เธอไว้ เขาสั่ง เขาไม่ต้องใช้มันอีกแล้ว เอาไปเป็นฟืนดีที่สุด จากนั้นเขาหยิบถุงขึ้นมามองสำรวจดูข้างใน มีอาหารรองท้องพวกเราคืนนี้แล้ว เขาตะโกน สีหน้าเป็นประกาย รู้สึกถึงความเฉลียวฉลาดของข้าหรือยังล่ะ เจ้าหนุ่มน้อย ช่างคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ นาทีนั้นผมถูกล้อมเสียมิดจนไม่มีหวังจะหนีเลย ผมรู้ว่าตัวเองรอดตัวจากลางสังหรณ์ที่ร้ายกว่านี้มาได้แล้ว เพราะอย่างน้อยผมก็ไม่ได้ถูกพวกใช้มนต์มืดจับตัว ผมตัดสินใจว่าจะประวิงเวลารอโอกาสหนี ผมรออย่างอดทน ในระหว่างที่สิบโทใช้เวลาพอสมควรค้นเชือกจากถุง และมัดมือผมไพล่หลังอย่างแน่นหนา พอเสร็จแล้วเขาก็หมุนตัวผมไปทางทิศตะวันตก และผลักผมอย่างแรงเพื่อดันไปข้างหน้า เราเริ่มเดินไปกันอย่างรวดเร็ว โดยมีทอดดี้ถือถุงเสบียง เราเดินไปกันได้เกือบครึ่งชั่วโมง โดยมุ่งหน้าไปทางตะวันตก ก่อนจะเลี้ยวขึ้นเหนือ ผมเดาว่าพวกเขาไม่รู้ทางลัดขึ้นเนิน และผมก็ไม่รีบร้อนจะชี้ทางสักเท่าไหร่นัก เรากำลังมุ่งหน้าไปยังซันเดอร์แลนด์พอยต์อย่างไม่ต้องสงสัยเลย ผมคงจะถูกจับนั่งเรือลงใต้ ไปยังที่ที่กองทัพกำลังต่อสู้อยู่ ยิ่งการเดินทางนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่ ความหวังผมก็เหือดหายลงไปมากเท่านั้น แต่ผมต้องหนี ไม่เช่นนั้นการฝึกฝนเป็นหมอผีฝึกหัดของผมจะสิ้นสุดลงจริงๆ